ลูกอมหลวงปู่ดู่วัดสะแก เนื้อโขก ลูกอมชุดนี้เป็น ลูกอมที่ ตัดมาจากประคำร้อยแปดเม็ด ซึ่งมีทั้งเนื้อโขกและเนื้อไม่โขก เพราะ ชุดนี้ก็ประคำชุดนี้ก็คือเป็นประคำที่ห้อยอยู่ที่หน้ารถ เมื่อได้เส้นใหม่เข้ามาก็เลยล้าง เพราะมันเวลาห้อยหน้ารถนี่จะสีกันเมื่อมีสีดำ ก็เลยล้างออก เมื่อล้างแล้วมันแตก ก็เลยต้อง ตัดออกมาเพื่อและเอาออกมาศึกษากันว่าเออเนื้อโขกเป็นยังไงอย่างนี้ ลักษณะของเนื้อก็คือจะมีทั้งเนื้อมีเม็ดมวลสารที่เยอะกับไม่เยอะ อย่างนี้คือเม็ดมวลสารที่เยอะ ของเนื้อโขก นี่เม็ดมวลสารที่ถือว่าเยอะมองเห็นได้ง่าย แต่ถ้าเม็ดมวลสารที่ไม่เยอะก็มีก็มีมีส่วนมากเหมือนกัน เลยแยกออกมาเป็นกลุ่มให้ดูว่าเออเม็ดเม็ดมวลสารที่มัน ไม่เยอะจะเป็นแบบไหน อย่างนี้คือเม็ดเม็ดมวลสารที่ไม่เยอะ แต่ก็มองเห็นได้ง่ายเหมือนกัน ได้ง่ายอยู่ว่าเป็นเม็ดมวลสารของเนื้อโขก ลักษณะของสีก็คือเท่าที่เห็นจะมีสอง สองสีคือสีเขียวๆอมฟ้าๆหน่อยอย่างนี้ กับอีกสีหนึ่งก็สีเป็นสีเหลืองๆ เม็ดมวลสารจะ ไม่เยอะก็ถือว่ายังถือมองเห็นได้ง่ายอยู่ ส่วนมากก็คือจะเป็นแบบนี้ เราดูว่าลักษณะของเม็ดสารที่มอง นี่สีเหลือง และลักษณะก็คือจะทั้งจะมีการแบบมีรอยร้าวอย่างนี้น่าจะเกิดจากการ ผสมเนื้อหรืออะไรแล้วก็ผสมน้ำ น้ำหมาดๆไม่ถึงกับเปียกอย่างนี้เวลาปั้นก็คือปั้นเข้าเข้ากันไม่สนิทเวลาเราบีบปั้นเป็นลูกอะ ไม่สนิทก็จะทำให้เห็นรอยแยกรอยอะไรอยู่จะมีทั้ง สีเหลืองสี เขียวนั่นแหละ เรามาดูว่าขยายดู นี่พวกที่เห็นได้ง่ายง่ายๆก็คือ จะมองเห็นมวลสารที่เยอะ มองเห็นได้ง่าย ลักษณะของมวลสาร ที่มองเห็นจากมันแตกก็คือจะอย่างนี้จะมองเห็นได้ง่ายและลักษณะของสีมวลสารก็เป็น แบบนี้ ที่มองเห็นได้เยอะง่าย ที่ถือว่าเยอะมองเห็นได้ง่าย แล้วกระจายกันไปทั่ว นี่ลักษณะของเม็ดมวลสาร ใสๆนี่น่าจะเป็นเป็นพระธาตุที่ฝังมาอยู่ในเนื้อ มวลสาร น่าจะเป็น พระธาตุแบบพวกเปิดโลกหรือเนื้อผงของเปิดโลกหรืออะไรอย่างนี้ผสมเข้ามาในเนื้อ มวลสารของ เนื้อผงเปิดโลกที่ ที่เขาแปะอยู่ที่ข้างหน้ามวลสารของ พระธาตุ พวกที่เห็นเยอะๆอย่างนี้ถือว่า มีมากเราจะเห็นอย่างนี้ลักษณะของมวลสาร เพราะมันก็ ที่มีเยอะกับไม่เยอะมวลสารที่มีเยอะกับไม่เยอะน่าจะเกิดจากการ เราไอ้นี่ได้สองกรณีคือ กรณีแรกก็คือการผสมเนื้อ คลุกเคล้าไม่เข้ากันดีเท่าไหร่ จุดที่มีเยอะ นี่ก็จะเห็นว่าได้ง่ายได้เยอะ อีกกรณีหนึ่งก็คือผสมคนละเวลา ตอนหนึ่งก็คือเพราะการผสมนี่คือของหลวงปู่ ดูการสร้างพระก็คือสร้างเป็นบาง แต่ละครั้งแต่ละครั้งก็สร้างทีผสมเนื้อมวลสารที ดังนั้นเม็ดมวลสารจำนวนมวลสารที่เราเห็นก็คือมากบ้างน้อยบ้าง จะไม่เท่ากัน นี่อีกกรณีหนึ่งคือการ คิดการมโนกันเพราะ ตอนหลวงปู่สร้างนี่ไม่มีใครรู้ว่าไม่มีใครบันทึกไว้ว่าเออสร้างยังไงผสมเนื้อผงยังไง เวลาเราเห็นก็คือเห็นบ้างมากบ้างน้อยบ้างเราก็ คิดไปสรุป จินตนาการไปเองว่าเออควรจะเป็นแบบนั้นแบบนี้ เพราะจริงๆเราก็ไม่รู้ ว่าหลวงปู่สร้างยังไงและใครเป็นคนสร้างมาช่วย ไม่มีการบันทึกไว้ ว่าเออแต่ละใครใครคนไหนมาสร้าง การผสมผสมแบบไหน ก็น่าจะผสมตามใจ ของ ไอ้ คนมาช่วยหรือ ไม่แน่ใจว่า ตอนมามาช่วยนะผงอย่างนี้หลวงปู่เป็นคนตักให้หรืออะไร เราไม่รู้ไม่มีการบันทึกก็เลยมโนกันไปเอง พวกที่เห็นง่ายๆก็คือจะเป็นแบบนี้ พวกที่เป็นสีเหลืองก็คือแบบนี้ เนื้อสีเหลือง มวลสารจะน้อยหน่อย มวลสารจะน้อยหน่อย แต่ก็ยังถือว่าเห็นได้ง่ายอยู่ และก็จะมีรอยลานรอยอะไร ก็น่าจะ ผสมเนื้อหมาดไม่ได้เปียก เวลาบีบเข้าปั้นเป็นรูปก็คือบีบไม่สนิท ก็จะเห็นอย่างนี้ มีรอยลานรอยอย่างนี้ เนื้อเข้ากันไม่สนิทไม่เป็นเนื้อเดียวกัน น่าจะเกิดจากการผสมเนื้อที่ไม่เปียก เวลาบีบเวลาอะไรก็ ไม่ เข้ากันดีจะเห็นรอยร้าวรอยปริ อีกเม็ดหนึ่ง มีรอยร้าวรอยอะไรลาน ส่วนอย่างนี้ก็น่าจะจากเกิดจากความชื้นที่เข้าไป และยังไม่แห้งดีพอ รอยสีของลูกประคำตอนล้าง ก็แค่ใช้ซันไลท์ไม่ได้ขัดได้อะไรมากมายแค่แกว่งๆ ก็เลยยังมองเห็น รอยสีของลูกประคำอยู่แต่ละเม็ดแต่ละเม็ด เวลาลูกประคำสีกันนี่ก็คือจะมีรอยเกิดขึ้น เวลาเราล้างก็ ไม่ได้ขัดเพื่อให้เอาออกกลัว เนื้อหลุดหรืออะไรอย่างนี้ ก็แค่แช่น้ำแล้วเขย่าเขย่า น้ำยาซันไลน้ำยาล้างจาน เนื้อเหลืองก็จะเป็นแบบนี้เนื้อโขก ส่วนพวกที่เนื้อ มวลสารน้อยก็คืออีกอย่างนี้ จะถือว่าน้อยแต่เป็นลักษณะของเม็ดมวลสารก็จะเหมือนกัน แต่ปริมาณที่เรามองเห็นนี่ ถือว่าน้อย เมื่อเทียบกับพวกที่เห็นมากๆ แต่ก็ถือว่ายังเห็นง่ายอยู่ มดเม็ดมวลสาร ก็จะอยู่กระจายกระจายกันประปราย ถือก็ยังถือว่าเห็นง่ายอยู่ แต่ไม่ได้เห็นเด่นชัดเหมือนพวกที่มีจำนวนมากๆ เม็ดพวกที่น้อยหน่อย ไม่ได้เยอะเหมือนกับที่ บอกว่าชุดเยอะแต่ก็ยังถือว่ามองเห็นง่ายเป็นเนื้อสี เขียวๆสีฟ้าๆ เป็นเนื้อเขาเรียกเนื้อโขก เป็นเม็ดที่ถอดมาจาก ตัดมาจากประคำ ร้อยแปดเม็ด ที่ห้อยอยู่หน้ารถแล้วก็ เมื่อได้เส้นใหม่มาก็ล้างแต่มันแตกก็เลยตัดออกมาแล้วเอามาศึกษา ว่าเม็ดประคำเนื้อโขก หลวงปู่ดู่วัดสะแกเป็นยังไงยังไง